อันนี้จะเป็นน้องหน้าเขียวนะคะ น้องหน้าเขียวอยู่กับเรามาสองปีแล้วเนี่ย หน้าเขียวตัวใหญ่นะคะ อันนี้เคยถ่ายคลิปอยู่ที่บ่อเก่านะคะ น้องคือน้องหน้าเขียวค่ะ ส่วนนี้ก็คือ น้องสีนวลของเรา น้องสิลูก กำลังกินอาหารนะคะ ตัวนี้ไม่ลงเลย กบบนกะลาเนี่ย หนูเป็นกบบนกะลาเหรอลูก หืม สีสวยมากเลยนะคะ น้องตัวผู้ หน้าเขียว หนุนไม่ยอมให้ใกล้เลย หน้าเขียว อืม วันนี้ไม่ได้พาสีนวลออกมาเล่นเลยนะคะ อุ้ย <laughs> กินอาหารนะอุ้ย ใช่ น้องสีสวยมากเลย ไป หาเพื่อนๆไป อีกตัวก็เล่นอยู่ที่ตรงที่น้ำสะอาดนะคะ นี้เราจะเป็นน้ำสะอาดให้น้องเล่น จ้าเอ๋ ทักทายน้องกบ ทักทายน้องกบยามเช้านะคะ ส่วนน้องหมาล่ะ เพนด้า เพนด้าก็มาให้อาหารน้องกบค่ะ ให้อาหารน้องกบเหมือนกันค่ะแม่ หน้าคนสวย พอเก็บแล้วเนี่ย พอเก็บแล้วนะคะ ยามเช้าก็ทักทายน้องกบ เอาอาหารให้เปิดน้ำนะคะ ชีวิตประจำวันของเรานะคะ ดอกอัญชัน โอ้ย มันโดนน้ำฝนค่ะเมื่อคืน มันโดนน้ำฝน นี่ค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อืม กำลังงามเลยนะคะ แม่เหมียวก็จะเก็บไปกินบางส่วนนะคะ ดอกอัญชัน สวยงามค่ะ ส่งคลิปนะคะ ส่งงาน วันนี้ไม่ได้รดน้ำต้นไม้นะคะ ไม่รดน้ำต้นไม้ เพราะว่าฝนตกเมื่อคืนนะคะ พอเก็บแล้วเนี่ย โอ้ พอเก็บแล้วค่ะ นี่ มะเขือเทศปลอดสารของเรา ปลอดสารจริงๆ อืม อันนี้เขาบอกว่าเวลาเราปลูกให้เราเด็ดตรงยอดเขานะคะ เขาจะได้แตกออกมาแบบนี้ค่ะ นี่ไง แตกกิ่งออกมาแบบนี้นะคะ เราต้องเด็ดเด็ดยอดของเขาออก ถ้าสูงเกินไปเขาก็จะเป็นอย่างนี้ สูงเกินไปก็จะเป็นใบดำๆอย่างนี้นะคะ อ่ะ ลองเด็ดออกให้เขาแตกกิ่งก้านสาขาค่ะทุกคนนะคะ เด็ดออกอย่างนี้นะคะ อืม กำลังงาม ผักมุมน้อยๆของเรานะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ขอบคุณที่มาเลาะสวนหลังบ้านกับแม่เหมียวค่ะ